จากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทั่วโลก ปัญหาด้านเศรษฐกิจที่ภาคธุรกิจต้องเผชิญ ความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคและความโปร่งใสในการดำเนินธุรกิจที่ถูกตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันโลกจึงไม่ได้ถามว่าคุณขายอะไร แต่กำลังถามว่าคุณดำเนินธุรกิจอย่างไร อี เอส จี คือคำตอบ อี เอส จี เป็นแนวการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล E Environment คือการมุ่งลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งทางตรงและทางอ้อม ตั้งแต่การใช้ทรัพยากร การจัดการของเสีย และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก S Social คือการดำเนินธุรกิจที่ใส่ใจต่อผู้คน ทั้งภายในและภายนอกองค์กร การเคารพสิทธิมนุษยชน การดูแลพนักงาน การมีส่วนร่วมกับชุมชน และปกป้องสิทธิของผู้บริโภค G Governance คือการบริหารจัดการองค์กรอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดตามกฎหมาย มีจริยธรรม และต่อต้านการทุจริต การดำเนินธุรกิจตามกรอบ อี เอส จี ช่วยลดความเสี่ยงทางธุรกิจ สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุน ส่งเสริมโอกาสทางธุรกิจ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่องค์กร และนี่คือความสำเร็จของโครงการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันภาคอุตสาหกรรม ด้วยแนวคิดการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล ของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม หรือ สสอ ผ่านตัวแทนที่เข้าร่วมโครงการจากสถานประกอบการในแต่ละขนาด ดังนี้ บริษัทขนาดเล็กแมกเนติก เริ่มต้นด้วยแนวคิดของผู้บริหารและแรงกระตุ้นจากผู้ค้า พัฒนาเทคโนโลยีผ่านการใช้ระบบดิจิทัลแพลตฟอร์ม สู่การเติบโตอย่างยั่งยืน บริษัทขนาดกลาง สยามอุตสาหกรรมยิปซัม มุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืน ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อสร้างสมดุลทางระบบนิเวศอย่างแท้จริง บริษัทขนาดใหญ่ สยามคอมเพรสเซอร์อุตสาหกรรม ยกระดับความปลอดภัยและอาชีวอนามัย ผ่านการมีส่วนร่วมของพนักงาน ด้วยการนำเทคโนโลยี เอ ไอ และ ไอ โอ ที สร้างเป็นแพลตฟอร์ม Smart Safety ที่นำไปสู่วัฒนธรรมความปลอดภัยของพนักงานทุกคน บริษัทจดทะเบียน อาซีฟา ดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมผ่าน อาซีฟา Academy พร้อมจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้จนพัฒนาเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ด้านวิศวกรรมไฟฟ้า สสอ จึงขอเชิญทุกภาคส่วนก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลง ด้วยคู่มือการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึง อี เอส จี พร้อมตัวชี้วัดระดับประเทศและระดับสากล ที่จะช่วยให้ทุกธุรกิจของคุณสามารถสร้างภูมิคุ้มกันและก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน